เขาเรียกว่า pattern ซากุระ ที่มาเยอะมาก
เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับคาบโฮมรูมของเรา ยังไงวันนี้เป็นวันแรกที่นักเรียนได้เข้ามาเรียนในห้อง gifted ของพวกเรานะครับ นักเรียนทุกคนน่าจะทราบพลังของตัวเองไว้อย่างดีอยู่แล้ว ขอให้เก็บพลังเหล่านั้นไว้เป็นความลับนะครับ นักเรียน gifted ทุกคนทำตัวดีๆให้ครูนะครับ
ครับผม ได้ ไม่มีน้ำเปล่าว่างเปล่ามีไม่มี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาคเรียนใหม่ของโรงเรียนของเรานะครับสำหรับภาคเรียนนี้ไม่มีอะไรมากยังคงเหมือนเดิม แต่ว่าครูอยากแจ้งข่าวร้ายเพิ่มเติมนะครับสำหรับนักเรียนห้องธรรมดา ครูจะลดเวลาพักกลางวันให้เหลือแค่30 นาที ส่วนเด็กกิฟต์ของครูยังเหลือ1 ชั่วโมงเหมือนเดิมครับ หันกลับมามองอะไรสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เลิกแถวได้ ขอบคุณครับ
ผมอยากเล่นมากเลยอะคือแบบแต่น้องเขาเล่นอยู่อะเรื่องนี้ขอหน่อยได้ไหม
นักเรียน มาเล่นกีฬาอะไรเวลานี้ ขึ้นห้องไปไป
มึงรู้จักน้องพลอยปะ
พลอยไหน
ที่เบบี้ตัวเนี้ยตบหัวกระเด็นน่ะ
อ๋อที่พี่หัวชมพูเหรอ
เออมึงไอคนที่มันหุ่นตึงอ่ะ
นี่มันอยู่ห้องเก็บ
ไอคนที่อยู่ขวาสุดมันบีบคอเพื่อนเชี่ยมันแกล้งกันแรงมาก
อยู่ห้องเก็บด้วยนะ
มีข่าวหรือว่ามันบีบคอ
คนแบบมันอยู่ห้องเก็บได้ไง
เออแม่งสันดานเสียที่มาก
มันเขาจัดอะไรเนี่ยจะรู้
กลัวโดนบีบคอ
คนแบบนี้มึงไม่ได้
ยังไม่โดน
นิสัยจริงๆมันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับมา
มึงน้องพลอยคนนั้นอะ
ได้เลยเหรอเจอลูกชายพรุ่งนี้เราไปทัศนศึกษากันครับ กินเยอะ
มึงวันนี้วันศุกร์แล้วเราไปไหนกันดี
มึงคือกูหิวอ่ะ
จริงไม่อยากกลับบ้านเลยอยากไปหาอะไรกิน
อยากดูหนังอ่ะพี่หมูมาไหมพี่หมูมา
กินกิน
จะไปกินที่ไหน
90
ไปยังไง
90
90 ขับรถจ้า
ให้ขับ รถ
เอาเลิศดิ
ขับรถเป็นเนาะ
เลิศไป
โอ้ my god ใครวะ
กูก็อยากรู้ว่า
กูได้ข่าวว่าอีเสื้อชมพูเนี้ยเรียนอยู่ห้อง gifted
มันอยู่ชั้นบนตึกนี้ชั้นบนสุด
โอ้โห
ที่มันปล่อยผมได้อะเพราะมันเป็นห้อง
อีพวกชายดีนี่เนาะ
gifted ครูอะให้สิทธิประโยชน์มันมากกูอยากรู้เหลือเกินว่ามันมีอะไรดีมึงเราไปดูกันไหม
ได้
ได้
เริ่มเลย
สวัสดีค่ะ นี่คือ Vlog a Day นะคะ วันนี้นะคะเราพาทัวร์ตึกชั้นบนสุดของเด็ก gifted ค่ะ ไม่เคยมีใครได้ขึ้น exclusive มากๆครูบางคนยังไม่เคยได้ขึ้นเลยค่ะ นี่คือห้องเรียนอันใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อ่านว่า แคมบิดค่ะ
แค่บิดคืออะไรวะมึง อะไรวะ
ไปกันค่ะ
ไปไป
ห้องเรียนใหญ่โตมากครับ เหมือนจะมีเด็กไม่กี่คนที่ได้เรียนชั้นนี้ค่ะ อยากรู้มากๆว่าเป็นใคร แต่ว่าเราแอบขึ้นมาค่ะ
แม่งบีบคอกันมาถ่ายไว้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 
เร็วมึงถ่ายเร็วมึงถ่ายเร็ว
มึงมันเห็นวิ่งวิ่ง
เฮ้ยขอดูหน้าด้วยดิขอดูหน้าหน่อยดิขอดูหน้าหน่อยดิ อะไรวะ
มึงปล่อยผมไปไหม
ปล่อยได้เหรอ
ปล่อยได้ก็เห็นเด็กห้องกิฟมันปล่อยได้เราก็ต้องปล่อยได้ดิ
งั้นปล่อยกันไหม
ปล่อยเอาไหมเอาไหม เอาดีวะ เริ่มเลย
ดีขึ้นเยอะ
ขอดูหน้าหน่อย
ดูทำไมวะ
สวยยังสวยยัง
เฮ้ยเพื่อนกูสวยนะเนี่ยอ๋ออ๋อ ไปขึ้นห้องมึง
เชี่ยมึง
พวกเธอมานี่เลย มันจะไปไหนมานี่ มานี่ ขึ้นมา อืมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ผมเผ้าเธอนี่นะ กฎระเบียบเขาบอกให้ตัดสั้นไม่เลยหูไม่ใช่เหรอจ๊ะ แล้วนี่อะไรโอ้ยยาวอีกอะไรเนี่ยจะไปประกวดนางสาวไทยเหรอคะ แหมไหนไหนมาดูใกล้ๆสิ โอ้โห สีนี้ตั้งแต่เกิดเลยเหรอคะหืม หืม แล้วอีกคนโอ้โหพ่อแม่เธอมีเชื้อฝรั่งเหรอ กฎระเบียบว่าไงไหนพูด แล้วเราอีกคน ทำไมไม่เอาใส่กางเกงฮะ ใส่เดี๋ยวนี้เลย นี่พวกเธอมานี่ อยู่ห้องไหนเนี่ย โอเคไปไป สามคนนี้มานี่มามุมนี้
มิติ
หนูมีจะอะไรให้ดู
ดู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 
อยากดูไหม
ไม่ดู
อยากดู
สำคัญมาก
ไร้สาระอะไรเนี่ย
เด็กกิฟของครูอะก่อเรื่องนะคุณรู้ไหมมันไม่ใช่เด็กพิเศษแต่มันเป็นคนโรคจิต
ใช่ มันบีบคอกัน
ปลาลาดกันไปหมด
ดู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  อ่ะพวกหนูมีคลิปอ่ะ
เอาออกไปไกลๆ
โอ้ยสายตายาวอีกเนาะ
นั่นเด็กกิฟนี่เออไง เห็นเป็นใครล่ะ อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนั้นฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอตัดต่อกันใช่ไหม
มิติโอ้โห
ตัดแบบใด ไม่เชื่อเด็กกิฟเชื่อเป็นเด็กดี ไม่รู้ไม่ไปสอนแล้ว
ไม่
ไปสอนละ
หน่อยอ่ะ
หมดลมเวอร์ งง
ตอนนี้จอนครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะคะ รู้ไหมว่าเด็กกิฟของครูเนี่ยแอบใช้พลังพิเศษให้คนอื่นเห็นนะคะไอ้พวกเด็กลอยถ้วยมันเอาคลิปให้ฉันดูเนี่ย แบบว่ามันบีบคอกันลอยขึ้นมาเลยฉันเนี่ยตกใจมากเลยนะครูต้องดูแลเด็กของครูให้ดีกว่านี้นะคะอย่าให้โรงเรียนของเราเสียชื่อเสียงเลือดชมพูฟ้าของเรานะคะ
เรื่องจริงหรือเปล่า
เรื่องจริงสิครับมันบีบคอ ขึ้นมาเลยค่ะ
เรื่องจริงหรือเปล่า
เรื่องจริงแต่มันบีบคอ เลยค่ะ ครูต้องควบคุมเด็กครูดีๆนะคะไม่ให้โรงเรียนเสียเกียรติชื่อเสียงชมพูฟ้านี่ฉันรักโรงเรียนมากเลยอยากให้โรงเรียนพัฒนาดีกว่าครูต้องระวังนะคะที่หลังอ่ะ โอเคเข้าใจใช่ไหมครับ ไปต่อแล้ว
นักเรียน ครูได้ข่าวมาว่าพวกเราใช้พลังให้คนอื่น เปล่าครูทำไม ครูพูดไปแล้วนะครับในคาบโฮมรูมว่าอย่าให้พลังของตัวเอง ใช้พลังให้คนอื่นเห็น อย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก เข้าใจไหมครับ ครูสอนนะ
ไอ้พวกเด็กห้อง
มันเห็นรูปเรา
ว่านะเว้ยเราอ่ะต้องตามหาตัวพวกมัน ดูจากพวกมันทำแบบนี้ กูว่านะถ้าปล่อยมันไว้อ่ะมันทำมากกว่านี้แน่
กูว่า เดี๋ยวค่อยคิดก็ได้มึงกลับบ้านกันก่อน
แม่งพวกมันมีอะไรพิเศษวะ
แม่งแถวก็แม่งเข้า
เออข้าวได้กินเยอะกว่าคนอื่น
มึงโดนด่าก็พวกกูโดนอ่ะ
เออ
เราไม่เคยฟังเลยอ่ะ โคตรไม่ชอบแม่ง
แต่งตัวก็นู่นนี่นั่นอีก
พวกมึงอยากรู้ไหมพวกกูเป็นใคร พวกมึงอยากรู้ไหม พวกมึงอยากรู้ไหมพวกกูเป็นใคร
แฟงวันนี้ปวดไหล่มากเลยตั้งแต่เมื่อคืนนอนตกหมอนเนี่ยนวดให้กูหน่อยดิ
มึงให้กูนวดให้เหรอ
เออ
โอเค ได้จัดไปเพื่อนนะกูนวดให้ กูขอเตรียมพลังจิตของกูด้วยก่อน
โอ้ยแฟงแรงเกินเพื่อน พอแล้วพอแล้ว
พอยัง
พอแล้วพอแล้ว
โอเค ดีขึ้นปะ
เออไหล่กูแทบหลุดเลยแข็งแรงเหมือนเดิม
ยินดีเลยยินดี
เชี่ยมึงเห็นคลิปใหม่ของพี่โจดี้สไตล์วะหน้ามึงเหมือนบิวจิ๋มใช่ไหมมึงดูดิ
มึงอย่าเพิ่งมากวนกูกูทำงานอยู่
เชี่ยมึงทำงานที่อะไรตอนนี้วะไอ้สัส
แล้วมึงไม่มีงานมีการทำไง
มึงอะไรไม่ทำแต่ในข้าว
มึงไม่มีความรับผิดชอบไง
ตรงนี้เลยเหรอวะ ขอโทษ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 ดูหน้าแดงเลยสัตว์เอ้ย ขอโทษ
จะเต้น ในข้าว
เฮีย
เฮ้ย มีคนมา
เขามองไม่เห็นอะเน็ตช่วยดูหน่อยได้ปะไม่แน่ใจอะ
พวกเด็กคนธรรมดาที่เราสวน
หอยที่สวนกันมาแล้วหรอ
ก็อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
ที่เราอะไรวะ
รู้จัก
อืม
รู้จัก
ไม่รู้จัก
ใครเข้ามาวะเนี่ยไอ้นะเออมัน
อ้าวรู้จักวะ
แอบดูว่า
เฮียไม่ขาดเลย
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแฟรงค์นะครับผมก็จากในเรื่องเนี่ยเราเป็นหัวหน้าห้องห้องกิฟแล้วก็มีพลังวิเศษคือการ
เดี๋ยวไม่มีจากในเรื่องมึงอยู่ในเรื่อง
เอาอยู่ในเรื่อง
ต่ำไปปะ
สวัสดีครับ ชื่อแฟรงค์นะครับ ผมมีพลังพิเศษที่มีพลังจิตครับผม แต่พลังจิตของผมเนี่ย เป็นพลังจิตที่ไม่เหมือนใครนั่นก็คือการคลายง่วงนั่นเองครับผม นี่คือพลังของผมครับ ครับ
ครูคะเห็นหนูไหม
เห็นจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนนะคะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าหนูมีพลังอะไร แต่อย่าไปบอกใครนะคะ หนูมีพลังก๊อปปี้คนอื่นค่ะ ถ้ายกตัวอย่างเหรอ ไอ
ฮะ
มานี่มานี่มานี่ คอยดูนะคะ จะปุ้งจะปุ้ง
ไอ้เหี้ยกูเต้นหนี
เห็นไหมคะว่าหนูมีพลังก๊อปปี้คนอื่น แต่อย่าลืมนะคะ อย่าไปบอกใคร
ไอ้นี่มาแปะนั่งค่ะ สัมภาษณ์
อ๋อสวัสดีครับชื่อไอซ์ครับ ก็ชอบเต้นครับ แต่ว่าดันไปเต้นก๊อปอารมณ์คนอื่นเฉยเลย <laughs> น่าจะไปโดนคนที่ขำมาพอดีขอโทษครับ ต้องพูดอะไร
ไม่มีแล้วจ้ะอ่ะแค่นี้แล้วจ้ะพอแล้วจ้ะ
ครับครับ
อ่ะแนะนำตัวจ้ะ
พูดดัง
เอ้ยของเธอนะอ่า
สวัสดีครับ ผมชื่ออ้ำผมเนี่ยได้ยินเสียงดังมาตั้งแต่เด็กครับผม
แต่นะแต่นี่ยังไงเอาคุณนี่ยังไงจ๊ะโอเคอ่ะครูพูดได้ยินไหมเพื่อนครูพูดอย่างนี้ได้ยินไหมอ่ะได้ยินใช่ไหมอ่ะแล้วทำได้ยินไหมฮะเสียงอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเคพอพอพอ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอนะคะ พลังวิเศษของหนูก็คือหนูสามารถมองเห็นทะลุกำแพงทะลุอะไรก็ได้เลยค่ะ
อ่าไงลองบอกให้ครูซิข้างหลังห้องนี้มีอะไร
มีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้ค่ะ
อ่าน่าสนใจน่าสนใจโอเคจ้ะเชิญจ้ะเชิญจ้ะอันนี้นำตัวจ้ะ
แนะนำตัวเหรอครับ ก็ได้ครับ ผมปันนะครับ ส่วนความสามารถผมเนี่ยครูลองมองตาผมสิครับ
อ่ะอะไรจ๊ะอ่ะมองละ
ผมรู้ว่าครูอะจะเอาคลิปเนี้ยไปส่งงานสุขะที่พวกไอ้6/1มันดูใช่ไหม
เฮ้ยส่งงานพละเนาะ
เออพละผมขอโทษทีครับ
อืมอ่ะ
ช่วงนี้พลังผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จ้ะ แล้วทำอะไรบ้างพลังเรา
ก็หลักก็อ่านใจคนนะครับผมว่าชอบอยู่ตัวคนเดียว อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายกับความมืดข้างในจิตใจผม
อ่าพอพอจ้ะพอจ้ะพอจ้ะโอเคแค่นี้ขอบคุณมากนะจ๊ะโอเคขอบคุณจ้า
Huh? Huh? Huh?